สวัสดีครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูสถานีรถไฟที่เราจะสามารถดูรถไฟกับดูเครื่องบินได้พร้อมๆกันนะครับผม โดยที่เราจะเห็นเครื่องบินในระยะที่ใกล้นะครับ ซึ่งก็คือสถานีรถไฟหนองขอนกว้างนะครับผม โดยสถานีรถไฟหนองขอนกว้างก็อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับผม โดยตัวสถานีรถไฟหนองขอนกว้างเนี่ยจะอยู่ห่างจากสถานีรถไฟอุดรธานีประมาณ 4 กิโลนะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าด้านซ้ายของสถานีรถไฟหนองขอนกว้างครับจะมีสนามบิน ซึ่งเป็นสนามบินนานาชาติของจังหวัดอุดรธานีนะครับ ตรงนี้จะเห็นเลยนะครับว่าแนวรันเวย์ขึ้นลงของเครื่องบินเนี่ยมันจะอยู่ใกล้แทบจะหลังคาสถานีเลยนะครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะสามารถเห็นเครื่องบินขึ้นลงได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ ส่วนทางด้านใต้ของสถานีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดขนถ่ายปูนของบริษัท TPI นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยเราก็จะเห็นรถขนปูนตู้สินค้าขนปูนนะครับของบริษัท TPI จอดอยู่นะครับผม ครับ เดี๋ยวเราไปดูสถานีรถไฟหนองขอนกว้างกันครับผม